เลิกงามยามดีวันนี้นะครับผมลูกค้าออกรถแบบไม่เห็นรถนะครับผมแถมออกคนเดียวออกรถ0 บาท และยังได้เงินกลับบ้านอีกด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราให้เซลเบลไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเบลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะน้องเบลมาส่งมอบรถนะคะมิตซูบิชิไททันสีขาวนะคะ ปี 2012 นะคะ วันนี้เราส่งมอบกันที่ Mario Motor สาขานิมิตใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของกันนะคะ ว่าเจ้าของชื่ออะไรมาจากที่ไหนนะคะ สวัสดีคุณพี่อีกรอบหนึ่งค่ะค่ะคุณพี่ขาชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อทองลีครับ
พี่ทองลีนะคะพี่ทองลีมาจากไหนคะเนี่ย
ครับ มาจากบางนาเอ็ด บ้านนานครนายกครับ
บ้านนานครนายกนะคะ พี่ทองลีค่ะรู้จักกับมาริโอได้ยังไงคะเนี่ย
ทางเฟซครับ
ทาง Facebook นั่นเองนะคะสื่อสารออนไลน์นั่นเองนะคะ
ครับ
พี่ทองลีคะทำไมถึงตัดสินใจ ออกรถกับทางมาริโอคะน้องเบลขอ
ก็ด้วยเชื่อมั่นที่เขารับ ประกันผลงานที่ ดูมาครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ก็คือไว้ใจกับทางมาริโอนั่นเอง และคืออยากจะบอกว่าพี่ทองลีเนี่ยไว้ใจมากๆ
ครับ
ก็คือตอนมาทำสัญญาเนี่ย พี่ทองลีอ่ะมาทำสัญญาถึงที่ร้านเลยนะคะแต่ว่าพี่ทองลีอ่ะไม่เห็นรถ
ครับผม
เพราะว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ เข้ามาปุ๊บพี่ทองลีขอเป็นเจ้าของก่อนเลยนะคะ และที่สำคัญพี่ทองลีเห็นรถวันนี้วันแรกใช่ไหมคะ
ครับ
เนาะขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะใช่ไหมคะว่าเห็นวันแรกเลย
ครับ เห็นวันแรกวันที่มารับรถเลยครับ
นะคะ วันที่มารับเลยแสดงว่าคือหนึ่งพี่ทองลีไว้ใจกับทางมาริโออย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญพี่ทองลีออกรถ0 บาทจริงไหมคะ
ครับออกรถ0 บาทครับ
ออกรถ0 บาทนะคะ และที่สำคัญเรามีนะคะ ก็ค่าน้ำมันให้พี่ทองลีกลับบ้านด้วยนั่นเองนะคะ ซื้อคนเดียวไม่มีค้ำออกรถ0 บาทนะคะ แล้วก็ได้เงินกลับบ้านด้วยนะคะ confirm นะคะคุณพี่ทองลีค่ะอยากให้พี่ทองลีแนะนำเพื่อนๆหน่อยได้ไหมคะเผื่อใครต้องการออกรถแบบพี่ทองลี
ครับผม ได้ครับได้
ค่ะ
สำหรับใครที่ต้องการที่จะมีรถนะครับก็ลองแวะมาดูนะครับที่มาริโอเผื่อมีให้เลือกหลายๆคันนะครับ เพื่อ ว่าเราจะชอบคันไหนอะไรยังไงก็ มาให้อยากให้มาลองดูก่อนนะครับ
ใช่แล้วนะคะยังไงน้องเบลนะคะ
ครับผม
แล้วก็ทีมงานนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่ทองลีอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ
ครับ
ที่ไว้ใจให้เราดูแลนะคะ หวังว่าเราจะไม่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็คันถัดไปพี่ทองลีแนะนำขึ้นมาได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้น้องเบลกับพี่ทองลีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ครับ ครับบ๊ายบายครับ